โอ้โห สายน้ำโดนนะครับ ตอนนี้มันใสแล้วนะใสหน้าลอยน่าเล่นมากๆเลยนะครับเนี่ย ช่วงพายุถล่มนะครับ ไม่ลืมหูลืมตาน้ำมันจะขุ่นๆตอนนี้มันตกตะกอนและสวยงามมากๆเลยนะครับน้ำโดน เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ โอ้ สวยงามเลยนะครับเนี่ย ปีนี้น้ำมาไวนะครับน้ำมาตั้งแต่เดือน 7เลยนะครับ ท่วมท้นเลย ไม่ว่าลุ่มน้ำไหนก็มีแต่น้ำนะครับแขวงคำม่วน ลุ่มน้ำโดนเมืองท่าแขก ลุ่มน้ำประกันเมืองหินบูนลุ่มน้ำหินบูนเมืองคูนคำกับเมือง หินบูนนะครับโอ้โหมีแต่น้ำกับน้ำครับ ลุ่มเซบั้งไฟเมืองมหาไซเมืองไซบัวทองก็มีแต่น้ำกับน้ำครับ ไซบัวทองนี่ก็จมน้ำนะ แต่ว่าสาเหตุสำคัญสาเหตุหนึ่งนี่ก็นอกจากฝนหนักแล้วผมว่ามันการระบายเขาทำถนนใหม่ไงแล้วถนนยกสูงนะครับมันก็เลยแบบ ท่วมอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยน้ำโดนใสมากเลยครับเนี่ย 5-6 วันก่อนยังขุ่นอยู่เลยนะ ตอนนี้พอมันไม่มีฝนมันก็เลยใสแล้วก็น่าเล่นนะครับ นี่ถนนไป ถ้ำปลาเสื่อมหนองปลาฝาแล้วก็ห้วยน้ำใสนะเดี๋ยวจะพาไปห้วยน้ำใสดูว่ามันใสหรือยังนะครับแล้วก็ดูบรรยากาศ ระหว่างทางด้วยช่วง น้ำหลากนะครับ ปีนี้น้ำหลากไวจริงๆมันควรจะเป็นเดือน 8นะ แต่ว่าเดือน 7มันก็หลากแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาน่าจะมาจากนครหลวงนะหรือเปล่า ถ่ายเอาบรรยากาศนะครับ นี่น้ำลดแล้วนะ ไม่กี่วันก่อนนั้นคือยังสูงกว่านี้ประมาณสัก40 เซนได้นะครับ มีแต่น้ำกับน้ำนะครับ เพราะว่าฉากมันสวยนะ ภูเขาหินปูนสูงขึ้นมานะครับ แล้วก็แม่น้ำใสๆ หายากนะครับ หายากนะครับแม่น้ำที่มันใสๆหน้าฝนเนี่ยนะ บอกเลยนะครับ ก็เห็นแต่ที่แขวงคำม่วนเนี่ยแหละนะครับ แต่ว่าแขวงคำม่วนก็ไม่ได้ใสทุกแม่น้ำนะครับน้ำโดนนี่ใสแน่นอนนะ น้ำปะกันก็ใสนะครับ <laughs> น่าเล่นนะครับแต่น้ำไหลแรงนะครับ ลุ่มน้ำประกันนะครับมันก็จะท่วมไปหมดเลยนะฮะกินวงกว้างนะครับ แล้วก็น้ำใสสะอาดมากเลยนะครับ <laughs> ใสดีนะครับ ไหนก็มีแต่น้ำกับน้ำนะครับ แต่น้ำใสมากๆเลยนะครับ อันนี้เมืองท่าแขกนะครับ บริเวณบ้านนาเส ทางไปพระธาตุเมืองพรนั้นก็ท่วมนะครับ ก็ต้องใช้เรือนะครับ ใช้เรือในการสัญจรนะครับ บ้านนาเส บ้านโพนดูอะไรอย่างนั้นนะครับ <laughs> เนี่ยน้ำไหลเยอะเลยนะครับ น้ำลดลงไป จากหลายวันก่อนนี้ก็ลงไปพอสมควรนะครับ นะ ลงไปประมาณสัก40 เซนได้นะครับ ดูจากคราบของ <laughs> นี่ อันนี้เพื่อนทำแพ หาปลาเลยเนี่ย โอ้ คักเนาะ อันนี้เขาก็มาตึกสะดุ้งกันนะครับ บริเวณนี้ ตึกกระดุ้ง ไม่รู้ว่าได้ไหมนะ ตึกกระดุ้งนะครับ แต่วันก่อนนู้นนะได้เยอะอยู่เลยบริเวณนี้แหละครับ เยอะเลยนะครับเขาตึกกระดุ้งกัน เนี่ยตึกกระดุ้งนะครับ น้ำมาก็พากันมาตึกกระดุ้ง น้ำลงไปเยอะนะครับ ฝนไม่เทมาละ ไม่ต้องงงนะครับ ผมพยายามพูดภาษาถิ่นนะ <laughs> อย่างคนบ้านผมเนี่ยสกลเนี่ยมันมีจากคนหลายกลุ่มมาอยู่รวมกันนะ ก็สะดุ้ง เหมือนกับสะดุ้งตื่นนะฮะแต่บางกลุ่มก็จะบอกว่ากระดุ้งนะ พวกยอผู้ไทยว่ากระดุ้งตึกกระดุ้ง ยอกระดุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนมาฝั่งนี้เขาไม่ได้ว่าใช้คำว่าสะดุ้งนะฮะ ตึกกระดุ้ง จะได้คุ้นเคยนะครับ เวลาออกเดินทางท่องเที่ยวเนาะ บางทีมันมีภาษาที่มันแปลกๆไปหน่อย เช่นแม่นพิสัง เอ็ดพิสังนี่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนที่ใช้คำว่าพิสังแม่นพิสังนี่เป็นภาษาคำม่วนคำเกิดเก่าเลยหรือพวกย้อแหละแม่นพิสัง คนกลุ่มอื่นนี่เขาจะไม่รู้จักเลยนะฮะคำนี้นะฮะในกลุ่มลาวอีสานหรือว่า อันอื่นนะ <laughs> คำว่าพี่สังสังนี่มันเหมือนกับเป็นพวกภาษาคำไทยลื้อนะอีสัง อันอีสังอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่านี่ใช้ว่าพี่สังคือ เป็นคำที่คนคำม่วนสวรรค์สกลนครนครพนมใช้กันนะครับ อะไรอย่างนี้เนาะ โอ้วิวดีนะครับก็ถ่ายดูบรรยากาศถนนหนทางไปด้วยนะครับเขาทำใหม่นะครับ ไปถ้ำป่าเสื่อมไปหนองป่าฝานะครับ จุดสิ้นสุดนะครับแหล่งท่องเที่ยว คือ ภูมิประเทศมันแปลกตานะครับแขวงคำม่วน ก็เลยสวยไปอีกแบบหนึ่งเลยนะ แถวบ้านผมมันก็เป็นลุ่มน้ำเหมือนกันนะ ลุ่มน้ำยามลุ่มสงครามลุ่มน้ำอูนเงี้ยสกลนครเนาะ น้ำมันก็มีแต่น้ำกับน้ำหรอกครับแต่มันไม่ได้น่าดูเหมือนกับ <laughs> ทางคำม่วนนะอันนี้พูดจริงๆนะครับ ตอนมีแต่น้ำแล้วก็ทุ่งนาผืนน้ำกว้างใหญ่แต่มันไม่ได้มีภูเขามาเป็นฉากอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วน้ำมันก็ไม่ได้ใสแบบนี้นะครับ อันนี้มันใสมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าบางทีมันไหลผ่าน ภูเขาหินปูนเนาะ อย่างห้วยน้ำใสเนี่ยข้างหน้านี้ก็มันก็เป็นอะไรที่อัศจรรย์สำหรับผมนะครับ ทางไปห้วยน้ำใสนะเพื่อนกำลัง แปลงทางนะครับชั่วคราวนะครับ ช่วยกันเอาอะไรนะ เอาดินใส่ถุงนะครับแล้วก็ให้มันผ่านได้เพราะว่าช่วงฝนตกหนักๆมันกัดเซาะหนักนะครับถนนดินมันแบบนี้แหละครับ เพื่อนกำลังแปลงทางนะครับเพื่อนจะเข้ากล้องบอกถ่ายแน่ถ่ายแน่จริงๆผมถ่ายไปแล้วถ่ายระยะไกลนะครับ ทางไปห้วยน้ำใสนะครับเป็นเพราะว่า เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของ แผ่นดินก็ได้นะฮะไม่ใช่แค่คำม่วนนะครับอาจจะใช้คำว่าโลกก็ได้นะครับ มันเป็นอะไรที่มันสวยงามจริงๆนะครับ แต่ทางเข้ามาก็ยังลำบากอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ก็ดีกว่าแต่ก่อนนะครับดีกว่าปีกายเยอะเลยเพราะว่าปีกลายนี้ มันเป็นขุมตั้งแต่ปากทางแล้วนะครับโอ้ยขี่มาเข้ามาแค่นี้นะก็น้ำตาจะไหล เดี๋ยวอนาคตก็ทางก็ดีแล้วนะครับเขาก็เริ่มมา ขายของแล้วนะ จะมีดราม่ากันอยู่บ่าวสอนออนทัวร์นะถ่ายไป ห้วยน้ำใสแต่ว่าภาพมันขุ่นมากเขาไปเล่นจนมันขุ่นไง ไม่รู้ว่าตอนนี้กลับมาใสหรือยังนะครับมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ร้านค้านะ โอ้นี่เด็กๆตรงมาเล่นน้ำกันตรงนี้ ก็จะมี ร้านค้าขาย ปิ้งขายอะไรครับเด็กๆมาเล่นเอ้าใส่แล้วครับ เนี่ยใส่ เด็กๆมาเล่นกัน เนี่ยใส่แล้วครับ อันนี้ก็ใสของจริงคนไม่เล่นเยอะเท่าไหร่ก็ใสครับ ใสแล้ว ห้วยน้ำใส
กูได้จอดรถใช่ไหม
นะครับ บรรยากาศห้วยน้ำใสนะครับ สาวน้อยมาลอยเล่น อันนี้นะครับ เด็กๆเล่นน้ำกัน โอ้ยน้ำเย็นนะฮะน้ำใสไหลเย็นเลยนะเนี่ย เย็นนะครับเนี่ยถือว่าเย็นเลยนะฮะเนี่ย คนยังมาไม่เยอะครับ เดี๋ยว ผู้สาว เอ้ยสาวสำน้อย ชูมือชูไม้อยู่เพิ่นได้เข้ากล้องเลย เย็นบ่ลูก เย็นบ่ เย็นเต้ เย็นบ่ ห้วยน้ำใสนะครับ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ อันนี้ก็เพิ่นทำเป็นเพิงขายของนะครับ เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะครับ คนจะมานั่งกินกันเต็มเลยนะครับ <laughs> เด็กๆเล่น นะฮะห้วยน้ำใสแบบ ตรงนี้น้ำใสมากเลยนะครับเนี่ย ห้วยน้ำใสเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ เด็กๆบ้านนาข้างซางนะครับ มาเล่นน้ำนะครับ สนุกสนานนะครับ น้ำเย็นจริงๆน้ำเย็นนะครับ น้ำใสนะ เนี่ยมันต้องมาตรงแถวๆนี้น้ำมันจะใสนะครับ มาตรงแถวๆนี้น้ำจะใสนะครับเนี่ย ใสนะครับ คือพอตะกอนมันไปหมดแล้วก็จะเหลือแต่ทรายข้างล่างมันก็จะใสนะครับ แบบนี้นะครับ ตะกอนที่มันเป็นแบบขุ่นๆมันก็ไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยก็จะใส เลยนะครับ เหมือนตาตั๊กแตนเลยเนี่ย และน้ำก็เย็นด้วยนะครับ น้ำไหลมาจากโน่นนะครับ ใต้ภูเขาโน่นนะครับ หนุ่มสาวเขาก็ มาเที่ยวกันนะครับ ก็จะเริ่มเห็นบ่าวจีนมาเที่ยวกับสาวลาวแล้ว <laughs> บ่าวน้อยนี่ก็มาเล่น อุ้ย บรรยากาศนะครับ เด็กๆมาเล่นมากับครอบครัวนะครับ เอ๊ผู้สาวน้อย จ้าเอ ผู้สาวน้อยเอ้ย <laughs> เขินวันนี้เขินวันนี้ ผู้สาวมาจากทางใดนี่มาเขากล้องลูกเอกนะเร็ว ไปเร็วๆมา ไปมาลุงถามง่ายๆเร็วๆมาพี่อายเลย โอ้ยมาหน่อยมาเร็วลูกมา ทางใดนี่ ท่าแขกเขานี่บ่บ้านอย่างอยู่ท่าแขก อ๋อบ้านสันติสุขนี่เองในเมืองเนาะ สาวน้อยเย็นบ่ลูก โอ้ใหญ่มาสิงามเนี่ยผู้สาวเนี่ย มาให้มันมาเข้ากล้องหน่อยเมื่อกี้ยังสู้มืออยู่โอ้ยผู้สาว มาที่ได้เป็นคนดังแล้วมาแม่ บรรยากาศนะครับ ตรงนี้เด็กๆเล่นสนุกสนานกันเลยนะครับ อ๋อคนมาขายเอาเบียร์มา บ่แม่นมาขายเบียร์เอาเบียร์มากินบ่ ผู้สาวน้อย นะ <laughs> เป็นยานกล้อง คนก็เริ่มมาเที่ยวกันนะครับแต่วันแรกนี้ที่เขาเปิดนี่เต็มเลยนะฮะ นี่เลยเพิ่นมา เริ่มขายดีบ่แม่ค้าเอ้ย
พอได้ขาย
พอได้ขายอยู่เนาะ น้องดาวน้องดาว มานี่มา อ่ะเอาไปปั่นกันเด้อ เอาไปปั่นกันลูกอ่ะ อ่ะ ปั่นคนยังบ่ได้เลยเด้อ คนเริ่มมาแล้วครับนอกจากบ่ายๆจะเต็มนะครับแบบนี้นะครับ สองสาวน้อยเพิ่นขายนะครับขายปิ้งขายตำนี่หานเพิ่น เนี่ย น้องอย่างนี่ น้องน้ำเพชร น้องดิ่งเนี่ยเด้อนี่หานเพิ่นอย่าลืมมาอุดหนุนเพิ่นเด้อนี่ล่ะหานเพิ่นนะ เพิ่นหากระตั้งหานบ่นี่ หากระตั้งหานมือนี่นะ หากะเริ่มขายนะครับโอเคลูก บ๊ายบาย ก็ ปีนี้เขาทำแบบใหญ่โตเลยเด้ที่พักอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าเขาก็รักษาความสะอาดดีอยู่นะ มีห้องน้ำห้องท่าให้นะครับ แต่ผมว่าถ้าจะฉี่ในน้ำนะดูแล้ว <laughs> เด็กๆนะ ห้วยน้ำใสเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ เพิ่นกำลังออกแรงงานรวมนะครับ ก็ ตัด กิ่งไม้ตัดต้นไม้นะครับที่มันรกหูรกตานะครับก็ ทำความสะอาดนั่นแหละครับ แล้วก็แปลงทางที่มันเป็นขุมหนักๆก็ช่วยกันนะ บ้านนาข้างซ้างนะครับ คือถ้าทำดีๆนะครับคนก็มาเที่ยวเยอะๆนะครับ อาหารการกินไม่ได้แบบชาร์จแบบอะไรอย่างเงี้ยนะก็ขายได้ครับแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับก็ขายได้นะครับ มันก็ช่วยกันปรับปรุงนะครับ ชั่วคราวนะครับ ออกแรงงานรวมได้เลย โอ้ยเมื่อยบ่เนาะ โอ้ เพิ่นว่าอยากกินน้ำเย็นเด้เพิ่นว่า ก็ใกล้แล้วครับเดี๋ยวเขาทำต่อนะครับ เขาจะทำต่อไปถึงพระธาตุเมืองพรนั่นแหละนะครับ เพิ่นก็ขายของนะครับขายหน่อไม้ เลี้ยวขวาโค้งขวาก็ไปโน่นแหละครับ หนองปลาฝา ถ้ำป่าเสื่อมนะครับ คือถนนแบบนี้นะครับถ้าไม่มีรถบรรทุกหนักวิ่งนะครับมันก็อยู่ได้นานหลายปีนะครับกว่าจะซ่อมแซมใหม่ แต่ถ้าเอารถบรรทุกให้ปล่อยให้รถบรรทุกหนักวิ่งผ่านมันก็แป๊บเดียวมันก็พังนะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งจะเริ่มตื่นตัวกันนะครับ อย่างเส้นหมายเลข11นะเข้าท่าแขกก็ไปทำ ไม่ให้รถบรรทุกหนักผ่านอะ ความสูงเกิน3 เมตรไม่ให้วิ่งอะไรอย่างนี้นะครับก็ ไฟบังคับนะครับเพราะถนนมันพังหมดแล้วอะ รถ 70-80 ตันปล่อยให้วิ่งอะไรอย่างนี้นะครับ บางทีปรับแล้วปล่อยอะมันก็เท่านั้นนะครับ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับปรับแล้วให้วิ่งต่ออะไรอย่างนี้ก็พังเหมือนเดิมนะฮะ ได้บ่ โอ้ปลาบ่ฮันน่ะ โอ้เพิ่นได้หลายเติบแล้ว นี่นะฮะ ส่วนหนึ่งก็เอาไปกินส่วนหนึ่งก็เอาไปขายนะครับ มีแต่น้ำกับน้ำ น้ำใสจริงๆเลยนะครับใสหน้าลอยมากๆเลยเนี่ย ลุ่มน้ำโดนเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ มีแต่น้ำกับน้ำครับ น้ำเต็มไปหมดเลยนะ ลุ่มน้ำโดนนะครับ ตอนนี้ก็ท่าฝรั่งก็ เที่ยวไม่ได้นะฮะน้ำท่วมนะครับ ทางเข้าท่าฝรั่งก็ไม่ได้นะครับ คนก็มาเที่ยวห้วยน้ำใสแทนนะครับ มีแต่น้ำกับน้ำนะครับ ก็สวยงามจริงๆเลยนะครับ กลับแล้ว คนโอ้คนได้ปลาเยอะเลยนะเนี่ย มาตึกสะดุ้งนะครับ ตึกกระดุ้ง